สวัสดีครับทุกคนมาสารัตครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนเอ่ยเห็นจากข้างหลังแล้วก็น่าจะรู้นะครับอยู่ตรงเสาชิงช้านั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมางานวัดนะครับ ชื่อวัดว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามนั่นเองนะครับ เป็นวัดอารามหลวงนะครับ อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพเลยนั่นเองนะครับ ทุกคนที่อยู่ทางด้านหลังเรานั่นเองนะครับ ชื่อวัดสุทัศน์นั่นเองเนาะส่วนที่อยู่ตรงกลางถนนเลยตรงนี้เป็นเสาชิงช้า เราก็เลยมาเปิดคลิปตรงนี้ดีกว่าเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าวัดสุทัศน์อยู่ตรงไหนนั่นเองเนาะเผื่อใครดูคลิปนี้ก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเสาชิงช้าอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามศาลาว่าการนะครับกรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะไปเดี๋ยวเราข้ามทางม้าลายเข้าไปในวัดกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเรามาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับเจอก็บอกว่าตอนนี้เป็นเวลา5 โมงนะครับ หน้าศาลาว่าการก็มีงานด้วยนะครับ เพราะว่ามีเต็นท์กลางอยู่นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราข้ามถนนกันดีกว่านะคนไปดูกันดีกว่าว่าในวัดมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะบอกว่าไม่มีค่าเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นงานวัดนะครับ1 ปีมีครั้งเดียวนะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีกฎนะครับห้ามใส่แขนสั้นเสื้อขาสั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ห้ามโป๊เปลือยนั่นเองเนาะไปเข้าไปกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราเดินเข้ามาในวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือจะบอกว่าข้างในวัดสวยงามมากนะครับ1 ปีมีครั้งเดียวใครดูคลิปนี้อาจจะไม่ทันนะครับ ทุกคนก็ดูไว้นะครับเผื่อปีหน้าจะได้มีโอกาสมานั่นเองนะครับ ภายในงานนะครับ ก็มีเต็นท์ขายของอยู่ทางรอบนอกเนาะซึ่งตอนนี้เราเดินเข้ามาอยู่ทางข้างในวัดนั่นเองนะครับพออยู่ทางข้างในวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าของแบบเกี่ยวกับงานวัดนะครับ ทุกคนเห็นไหม สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยทศกัณฐ์หรือว่าลายไทยนั่นเองนะครับเดินดูไปข้างหน้าดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วนะครับพอดีว่างานวัดที่บ้านไม่ใช่แบบนี้นั่นเองนะทุกคนว้าวบรรยากาศคึกคืนมากจะบอกว่าคนเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่อยู่ทางด้านหน้าเต็นท์ตรงนู้นนะครับ ก็มีงานแสดงด้วยนะเผื่อใครอยากมาดูนะครับ ก็สามารถมาดูแล้วก็เช็คเวลาได้นะครับ ว่ารอบกี่โมงมีงานแสดงอะไรนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระที่อยู่ทางด้านในโบสถ์ด้วยนะครับทุกคนแต่ผมพาเพื่อนๆนะครับ เดินรอบๆโบสถ์ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คนเยอะมากนะครับ ทุกคนเราก็เลยเลี้ยวกลับมาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรเขาแจกฟรีเหรอทำไมคนเยอะจังเลยนะครับ จะบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เข้ามาดูนี่ มันเป็นแหวนนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะครับ ข้างในตรงนี้เป็นแหวนพอดีว่าเราเข้าไม่ได้เราเปลี่ยนตรงอื่นดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าดูบ้างเมื่อกี้เราพาทุกคนเดินไปดูฝั่งนี้กันมาใช่ไหมครับมาแต่เราเลี้ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะครับ ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรแล้วก็พอเดินข้างในรอบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาผู้คนไปเดินข้างนอกกันดีกว่านะครับ ว่ามีของกินอะไรบ้างเราจะบอกว่าตอนกลางคืนสวยงามมากนะครับ มีประดับไฟตกแต่งด้วยนะไปเดินดูกัน ตรงนี้นะครับที่ทุกคนอยู่ทางด้านหลังนะครับ ทุกคนเขามีคนต่อแถวอยู่เป็นร้อยคนเลยนะครับ ก็คือว่าเมื่อกี้เราได้ยินจากเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าก็คือต่อแถวเพื่อรับพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็เดินให้ได้รอบวัดนะครับ จะมีจุดสแตมป์ทั้งหมด 9 จุดนะครับ 9 จุด พอสแตมป์ครบเนี่ยแล้วเราก็เอาของมาแลกรางวัลเป็นเหรียญที่ระลึกของงานวัดปีนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนเผื่อใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาลองดูได้นะครับ เราก็มาถ่ายดูเนาะซึ่งเราต่อแถวไม่ไหวทุกคนจะบอกว่าแถวยาวเป็นร้อยนะอยู่ทางด้านหลังตรงนู้นนะครับและที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติร8นั่นเองนะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายพระราชสมภพนะครับครบ 100 ปีพอดีนะครับ ทุกคนก็วัดนี้นะครับคล้ายๆเหมือนว่าเป็นวัดประจำร8เลยนะทุกคนเพราะว่ามีรูปปั้นร8อยู่ทางด้านหลังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของวัดนั่นเองเนาะเผื่อใครสนใจไปครับ ทุกคนไปเดินดูกันต่อดีกว่าคือทางในโบสถ์ก่อนดีกว่าว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับแต่จะบอกว่า ขับมอไซค์ผ่านไปผ่านมาเวลาไปเข้ากรุงเทพตรงนี้ทุกคนผ่านวัดนี้ตลอดแต่ไม่เคยเข้าเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นงานวัดฤกษ์งามยามดีก็เลยพาทุกคนเข้ามาดูพร้อมกันดีกว่านะครับว้าว องค์ใหญ่มากนะครับพอดีว่าเพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย
พระศรีศากยมุนีเป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิราบหน้าตักกว้าง 6.25 เมตร สูงประมาณ 8 เมตร ถือเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยสุโขทัย เท่าที่เหลือหลักฐานสมบูรณ์ที่สุด แต่เดิมเป็นพระประธานในวิหารหลวงวัดมหาธาตุสุโขทัย รัชกาลที่ 1 ได้อัญเชิญลงมากรุงเทพ
หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน ตรงนี้นะครับเป็นแผนที่วัดเนาะตอนที่เราเดินเข้ามาเราเข้าจากทางนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในโบสถ์กำลังทำการไหว้พระใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ร้านขายของที่อยู่ทางรอบข้างเนี่ยจะอยู่ทางรอบนอกตรงนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูกันดีกว่าว่าอยู่ทางรอบนอกนะครับ มีอะไรขายบ้างแล้วข้างนอกมีงานอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกกันดีกว่านะครับ go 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 แค่เดินออกมาก็ได้กลิ่นหอมเลยครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับคนเยอะมากนะครับ แค่ร้านผัดไทยร้านที่อยู่ทางด้านหน้าทุกคนคนต่อเป็น10เลยนะครับ แต่ว่าเราจะได้กินอะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้หิวมากนะครับ แล้วก็ผัดไทยตรงนี้หอยทอดนะครับ ทุกคนกลิ่นหอมมากนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเดินดูตรงอื่นก่อนดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับเผื่อมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยไม่แน่ใจนะครับจำชื่อไม่ได้ไปเดินดูกันต่อนะครับ อยู่ทางด้านหน้าทุกคนนะครับ ก็จะเป็นพวกแคบหมูก็มีขายแล้วก็น้ำชาไทยนะครับพวกน้ำปั่นก็มีขายด้วย แล้วก็มีข้าวแกงด้วยนะครับ อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ ของขายเยอะมากแล้วก็สามารถนั่งกินทางด้านข้างวัดได้เลยนะครับ ใครซื้อนะครับไปให้ดูกันใกล้ๆดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้างราคาไม่แพงด้วยนะครับ ข้าวหมกไก่ราคา 50 บาทถูกมากนะครับ ทุกคนถือว่าราคาปกติเลยนะครับ แล้วก็ไก่ย่างร้านนี้ดูสิทุกคน น่ากินมากกลิ่นหอมมากทุกคนจะบอกว่ากลิ่นทะลุจอเลยนะครับ คนต่อแถวยาวมากนะครับส้มตำร้านนี้ชาชักนะครับ ทุกคนแก้วละ40 บาทนะครับใครอยากกินชาไทยทุกคนก็สามารถมาต่อแถวได้ แล้วก็ร้านที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขายลูกชิ้นแล้วก็มีคุกนะครับ ทางด้านหน้าตรงนี้คืออะไรเอ่ยเกี๊ยวทอดนั่นเองนะครับ ทุกคนน่ากินมากนะครับร้านนี้เป็นข้าวไข่เจียวนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใส่อะไรบ้างของให้ใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ว่าที่อยู่ทางด้านหน้ามีอะไรอีกนะครับ ทุกคนอยากบอกว่าตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับ เป็นเวลาเลิกงานแล้วแหละคนก็เลยเยอะนั่นเองนะครับ ทุกคนซึ่งงานจะมีถึงวันที่ 27 นั่นเองนะครับ มาให้ดูกันต่อนะครับ ร้านนี้ที่อยู่ทางด้านหน้าทุกคนนะครับ เป็นร้านขายหมูสเต๊ะขายดีมากคนเยอะมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไก่ทอดน่ากินมากนะครับ ทุกคนถัดมานะครับ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยานะครับ มีหลากหลายน้ำมากเลยเนาะมีของกินเยอะมากนะครับ ร้านถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นเกี๊ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเด้งหรือว่าปูอัดทุกคนชิ้นละ10 บาทเอง ถือว่าถูกมากนะครับ ร้านถัดมาครับนี้ขายไส้กรอกแล้วก็ไส้อั่วนั่นเองนะครับ ทุกคน คนเยอะมากนะครับจะบอกว่า ทางเดินแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ร้านถัดมาตรงนี้ก็เป็นข้าวแกงนะครับ มาเดินงานวัดจะพลาดไม่ได้เลยก็คือข้าวแกงนั่นเองนะครับของขายเยอะมากนี่ร้านนี้ก็เป็นส้มตำนะครับ แล้วก็ ทุกคนอันนี้เราอยากกินอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาต่อแถวดีกว่าละลานตาสุดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทอดมันเห็นไหมร้านถัดมาครับทุกคนหมูทอด3ชั้นไม้ละ15 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงเลยนะครับร้านถัดมานี้จะเป็นทองม้วนกรอบนะครับห่อละ40 บาทนะครับ ทุกคนเห็นแล้วอยากกินนะครับ แต่เราจะพาทุกคนเดินดูก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อนะครับ แล้วก็ร้านถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ร้านอยู่ทางหน้าตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอเค ทางเดินตันแล้วนะครับ เดินดูกันต่อดีกว่าทุกคนโซนตรงนี้นะครับ เป็นโซนอาหารนะครับ พาทุกคนเดินดูหมดแล้วนะครับ จะบอกว่าของเยอะมากที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นโซนผ้าไหมไทยนะครับ มีอยู่ประมาณ 6-7 ร้านนะพาทุกคนดูกันแบบคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะบอกว่าของขายเยอะมากนะครับ ใครชอบพวกผ้าไทยแบบนี้นะครับ ก็สามารถมาลองดูได้นะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินดูกันต่อดีกว่าที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับพอดีว่าพอฝั่งนู้นน่ะมันมีของขายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรขายเพราะตอนนี้หิวหิวนะครับ แต่อยากจะซื้อเหมือนกัน แต่ว่า อยากพาทุกคนเดินดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อกินแล้วเดี๋ยวจะนั่งยาวนะครับ ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดินดูรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยหาอะไรกินดีกว่านะครับที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์อีกหนึ่งโบสถ์นะครับ สามารถมาเข้ามาไหว้พระทำบุญได้อีกเช่นกันนะครับ ทุกคนแต่เราพาทุกคนไปดูทางด้านหน้า ตรงนี้มีอะไรเอ่ยนะครับ ตลาดที่อยู่ฝั่งนี้ทุกคนส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นของขายไม่ใช่อาหารนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่มีความสนใจด้านนี้นะทุกคนสามารถมาลองเดินดูกันได้นะครับ ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับไม่ได้มีอาหารเนาะที่แรกคิดว่าฝั่งนี้มีอาหารด้วยแต่ไม่มีนะครับเดี๋ยวเดินดูทางด้านหน้านะครับ ที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมีการเปิดไฟด้วยนะครับ ตอนประมาณสัก6 โมงหรือว่า6 โมงครึ่งเนี่ยแหละจะบอกว่าสวยงามมากนะครับ เราก็เลยพาทุกคนมาเดินดูตอนกลางวันก่อนว่าก่อนเปิดไฟนะครับ สวยงามแค่ไหนนั่นเอง นะครับตอนจะบอกว่าตอนคืนเราดูรีวิวมาแล้วสวยงามมากนะครับแต่ตอนนี้พาทุกคนมาดูตอนกลางวันก่อนนะครับว่าตอนฟ้านะครับใกล้มืดแล้วนะครับก่อนเปิดมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับมาดูเปรียบเทียบ before after กันดีกว่านะครับโอเคน่าจะจบการรีวิวโซนตรงนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าทุกคนเพราะว่าตอนนี้หิวแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินทางด้านหน้าดีกว่านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 แล้วนะครับกว่าจะเปิดไฟก็อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าอีกชั่วโมงหนึ่งนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน let's go สวัสดีครับทอดมันชุดเล็กชุดหนึ่งครับ
อันนี้นะคะ
ครับใส่ถุงให้ด้วยนะครับ
ได้จ้ะแตงกวาน้ำจิ้มรับไหมคะ
รับครับ สแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ะ
น่ากินมากครับชุดเล็ก35ชุดใหญ่50 บาทนะครับ
นี่ไหมชุดใหญ่
ทุกคนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่าก็คือเราอยากกินไส้อั่วเมื่อกี้เราถ่ายทุกคนดูใช่ไหมแล้วเราคนต่อแถวมันเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้เราเดินกลับมาก็เยอะเหมือนเดิมทุกคน <laughs> อยู่หน้าร้านแล้วนะครับน่ากินมากแต่เราจะซื้อร้านนี้กินนะครับนี่ น่ากินมากเดี๋ยวเราต่อแถวกันก่อนนะครับสองไม้ครับ
อร่อยไหม
ไม้เท่าไหร่อ่ะ25ใช่ไหมครับ
เปรี้ยวเลยค่ะ
โอเคไม้ละ25 บาทครับทุกคนแล้วก็รสเปรี้ยวอย่างเดียวนะครับสองไม้ครับ จะแถมให้เหรอ ขอบคุณค่ะ ไม่เอาขิงครับ
ไม่ขิงค่ะ
โอเคไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว
จ้าพี่จะให้พิเศษเลยค่ะ
พอแล้วขอบคุณครับ
รู้สึกว่าจะพิเศษกว่ากัน
<laughs> ขอบคุณครับโอเคป่ะทุกคนได้แล้วนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับซื้อไส้กรอกอีสานนะครับของสารคามแล้วก็เป็นทอดมันปลากายนะครับแต่เดี๋ยวหาอีกสักอย่างหนึ่งดีกว่าทุกคนอยากกินสัก3อย่างแล้วก็น้ำแก้วหนึ่งนั่นเองทุกคนน้ำกินน้ำอะไรดีเอ่ยที่อยู่ทางด้านหน้าเรามีขายหลากหลายมากเลยร้านไหนต่อแถวคนเยอะๆบ้างเดี๋ยวเรา เดินกลับไปดูสักนิดนึงดีกว่านะครับร้านนี้ขายหมูสะเต๊ะนะหมูสะเต๊ะคนเยอะมากนะไม่เป็นไรเราไม่ได้อยากกินหมูสะเต๊ะทุกคนแต่เราไปหาอย่างอื่นกินกันดีกว่าเดินดูกันต่อดีครับที่อยู่ทางด้านหน้าอ๋อเมื่อกี้เราพูดใช่ไหมว่าเราอยากกินหอยทอดใช่ไหมครับทุกคนตอนเราเดินเข้ามาแรกๆแถวยาวเหมือนเดิมเลยนะครับระหว่างที่เราต่อแถวเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูทางด้านหลังเรานะครับ โอ้โห ทีแรกเราต่อมีแค่ 5-6 คนใช่ไหมทุกคนระหว่างรอที่เขาทำกระทะใหม่อะตอนนี้คนรอเกือบ20 คนแล้วนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าเราให้ดู ทางด้านหน้าเราก็เยอะทางด้านหลังเราก็เยอะนะครับแต่ว่าร้านนี้นะครับไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่จะบอกว่าน่ากินมากนะครับเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูกันดีกว่านะครับแล้วก็มีนี่ด้วยเดี๋ยวก็ไปหาซื้อน้ำชาไทยสักแก้วหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวซื้อเสร็จมาถ่ายดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ครับทุกคนตอนนี้นะครับได้ที่นั่งมาที่เรียบร้อยแล้วพอดีว่าโต๊ะที่อยู่ทางด้านหน้าไม่มีที่นั่งเลยนะครับแล้วก็คนเดินเต็มไปหมดเลยแล้วก็เลยเดินมาทางข้างหลังวัดตรงที่มีจัดนิทรรศการไฟนั่นเองนะทุกคนก็จะกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูไฟไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่เราซื้อมานะครับมีหอยทอดนะครับราคา60 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นไส้อั่วนะครับไม้ละ25 บาทซื้อมา2ไม้แล้วก็เป็นทอดมันปลากายนะครับเดี๋ยวเราชิมทอดมันก่อนดีกว่านะครับทุกคน35 บาทอร่อยไหมเอ่ย อร่อยมาชิมไส้อั่วนะครับเขาบอกว่าเป็นรสเปรี้ยวนะครับพอดีว่าเราเองก็ไม่ได้กินไส้อั่วตั้งแต่กลับมาเมืองไทยนี่ยังไม่ได้กินเลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวลองกินกันดูดีกว่า ร้อนๆเลยทุกคน เปรี้ยวนิดนึง ถ้ากินคู่กับผักกับพริกเนี่ยจะบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับก็แนะนำนะครับร้านเผื่อใครอยากมาก็มาลองซื้อกินกันได้นะครับไส้อั่วทุกคนเดี๋ยวเราลองชิมแป้งดูก่อนแล้วกัน แป้งถือว่าอร่อยหอยก็อร่อยด้วยนะครับทุกคนโอเคอุ้ย ไฟดูด เดี๋ยวไปโดนไฟมันนะไฟดูดเลยเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะพาทุกคนไปเดินดูว่าบรรยากาศรอบงานเป็นยังไงบ้างนะครับบ๊ายบายว้าวทุกคนยิ่งกลางคืนยิ่งสวยนะครับเพราะว่าไฟติดแล้วทีนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมครับบรรยากาศก็ดูดีมากเลยอ่ะคือแบบว่ายิ่งดึกยิ่งสวยนะครับเนี่ยเพราะว่ามีจัดงานนิทรรศการไฟด้วยนะครับสวยงามมากนะครับซึ่งตอนที่เรามาเดินตอนกลางวันทุกคนยังไม่เปิดไฟก็ยังแบบดูธรรมดาธรรมดาใช่ไหมแต่พอฟ้าเริ่มมืดไฟเริ่มเปิดหมดแล้วนะทุกคนสวยงามมากครับใครที่มีแฟนหรือมากับครอบครัวนี่คงแบบว่ามีความสุขมากๆเลยเนาะเราก็มาถ่ายทุกคนดูนะครับว่างานวัดสุทัศน์นะครับปี 2025 เป็นอย่างไรบ้างเนาะซึ่งเรามาเป็นครั้งแรกนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับแต่จะบอกว่าไม่เหมือนงานวัดที่ไหนมาก่อนเลยใช่ไหมทุกคนงานวัดทั่วไปตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีร้านขายของร้านค้าอะไรเยอะแยะแต่พอที่นี่นะครับทุกคนร้านขายของคือแบบว่าน้อยมากนะครับมีแต่แบบว่านิทรรศการงานแล้วก็มีให้คนทำบุญก็เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นงานวัดทั่วไปก็จะเป็นแบบของกินซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเลยบอกว่างานวัดที่นี่สวยงามมากโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างหน้ากันต่อแล้วก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับถ่ายบรรยากาศทุกคนดูว่าเป็นยังไงสวยงามมากร้านอยู่ทางด้านหน้าทุกคนเป็นร้านเช่าชุดไทยนั่นเองนะครับเสียดายอ่ะคือเราไม่รู้มาก่อนว่าข้างในตรงนี้สามารถเช่าชุดไทยได้นะครับไม่จำกัดชั่วโมงด้วยแค่200 บาทเองนะครับชุดผู้ชายก็จะบอกว่าสวยงามมากที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ โอ้ ไม่งั้นนะทุกคนตอนต้นคลิปเรามาเช่าชุดไทยแล้วก็ถ่ายเดินบรรยากาศให้ทุกคนดูแล้วนะครับเนี่ยไม่ทันนะครับทุกคนเพราะว่าเรากำลังจะกลับแล้วแล้วก็ชุดไทยเยอะมากนะมีประมาณ200ชุดได้เลยมั้งทุกคนเยอะมากนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเดินดูได้นะครับไปเดินดูข้างหน้ากันต่อนะครับว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างนะครับร้านถัดมาก็เป็นร้านน้ำตาลสดนั่นเองนะครับคนต่อแถวเยอะมากเลยนะครับ อยู่ทางด้านหน้าโอ้สว่างไสวมากทุกคนเพราะว่าเป็นงานวัดนะทุกคนเปิดไฟแบบว่า อลังการสุดๆเลยนะครับไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างว้าวทุกคนงานแสดงอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้คนเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากๆนะทุกคนจะบอกว่าเป็นแทบจะเป็นหมื่นคนได้เลยนะครับที่อยู่ทางด้านบนโบสถ์ก็มีนะครับซ้ายขวาก็มีนะครับ ว้าว คนเยอะมากนะครับเทศกาลนะครับงานวัด
เราไม่ได้ดูที่เชียงใหม่
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปเป็นที่เรียบร้อยทุกคนที่แรกว่าจะปิดในวัดนะครับแต่พอดีว่าคนในวัดเยอะมากพอตอนออกมาคนก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยมาปิดฝั่งตรงข้ามของวัดแล้วกันนะครับทุกคนพามาด้วยภาพชิงช้านะครับของกรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะใครชอบนะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้ามีโอกาสยังอยู่ที่ไทยเดี๋ยวพาไปเดินงานวัดที่ไหนอีกดีนะทุกคนถ้ามีโอกาสแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย